شمالي شمالي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิตฏอฮิรีนอัตฏอยยิบีนอัจมะอีนอัลลอฮุมมะอันฟะอ์นาบิมาอัลลัมตะนา วะอัลลิมนามายันฟะอุนา วะซิดนาอิลมา อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลากุลลิฮาลวะนะอูซุบิลลาฮิมินฮาลิอาลินนาร์ อัมมาบะอ์ดูขอการได้รับความรักความจำเริญความกรุณาปราณี ความสุขสันตินะครับการสงเคราะห์ช่วยเหลือการอำนวยการเป็นสำคัญยิ่งการประทานอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน เพิ่งได้ประสบกับท่านผู้ชมรายการทีวีตั๊กวาในขณะนี้ทุกท่านโดยทั่วถ้วนกันนะครับ ท่านพี่น้อง ผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทรงกำหนดหลักศาสนบัญญัติมาเพื่อให้เราและท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ เพื่อให้เราและท่านทั้งหลายได้สนองในพระเดชพระคุณของพระองค์นะครับและหากพิจารณาไปตาม หลักการที่เป็นหลักการว่าด้วยเรื่องหลักการภายนอกนะครับ ผลงานของทุกท่านทุกคนนั้นก็คือปัจจัยหรือตัวแปรในการที่เราและท่านทั้งหลายจะได้รับ ความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราอำลาจากโลกใบนี้ไป แล้วก็ในวันแห่งการสอบสวนชำระความนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำผลงานให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะตัวท่านผู้ชมที่รักทุกท่านหรือใครก็ตามนะครับที่นับถือศาสนาอิสลาม ล้วนแล้วแต่จะต้อง ถูกผูกมัด นะครับอยู่ในกรอบแห่งกติกาที่ รายการทีวีตั๊กวาช่วงวิถีสลัฟ กำลังนำเสนอข้อมูลให้กับทุกท่าน รับฟังอยู่ในขณะนี้รับชมอยู่ในขณะนี้โดยทั่วถ้วนกันแม้กระทั่งตัววิทยากรเองก็ดีนะครับสถานะของบุคคล ในการที่จะประกอบศาสนกิจจึงเป็นเรื่องสำคัญ เราได้ผ่านนะครับข้อมูล ในเชิงลึกตรงนี้ มาสองสถานะของบุคคลขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับทำการทบทวนเพื่อสร้างความต่อเนื่องให้กับการรับชมรายการในครั้งนี้ สถานะของบุคคลในการจะปฏิบัติภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้านั้นนะครับมีอยู่4สถานะ ไม่มีใครเกินไปกว่านี้เด็ดขาดนั่นก็คือสถานะที่1นะครับเป็นนักปราชญ์ที่มีความสามารถจะวินิจฉัยพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและหลักฐานของศาสนาทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง เช่นอิหม่ามทั้ง4ท่านนะครับซึ่งเป็นเจ้าของมัซฮับทั้ง4นั่นเอง ลำดับถัดมาก็คือเราเรียกกันในภาษาอาหรับนะครับว่ามุจตะฮิดอัลมัซฮับ คือนักวินิจฉัยแต่สังกัดมัซฮับ มีความสามารถที่จะสังเคราะห์เอาหลักการศาสนาคัดกรองหลักการศาสนาออกมาจากหลักฐานของศาสนาได้ แต่ต้องอาศัยแบบแผนกติกาซึ่งคนเป็นมุจตะฮิดมุตลักได้กำหนดเอาไว้ยังไม่มีความสามารถทะลุนะครับ หรือช่ำชองเพียงพอเหมือนกับบุคคลที่อยู่ในสถานะแรกนั่นก็คือเป็นถึงระดับมุจตะฮิดมุตลัก ตอกย้ำกันอีกครั้งนะครับผมเป็นกังวลในข้อมูลตรงนี้มากๆก็คือว่ามุจตะฮิดมุตลักหรือบุคคลที่อยู่ในสถานะที่หนึ่งเนี่ยนะครับหมดสิ้นไปแล้วนะครับตามทัศนะของนักปราชญ์ส่วนมากไม่มีบุคคลใดที่จะมีคุณสมบัติหรือคุณภาพจะกระทำได้นั่นแปลได้ความว่าเดี๋ยวเมื่อถึงข้อมูลนะครับสถานะบุคคลซึ่งจะตรงกับตัวของกระผม และตรงกับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเราต่างก็จะต้องสังกัด การปฏิบัติศาสนกิจตามแนวทัศนะของบุคคลที่อยู่ในสถานะที่หนึ่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นโดยเท่าเทียมกัน มาถึงบุคคลที่อยู่ในสถานะที่3นะครับ <coughs> ในการจะประกอบศาสนกิจตามหลักการศาสนา นั่นก็คือบุคคลที่ในตำราวิชาการเรียกว่าเป็นมุจตะฮิดุลฟัตวา หมายถึงนักปราชญ์นักวิชาการที่มีความสามารถ จะให้น้ำหนัก จะชั่งน้ำหนักทัศนะของบุคคลที่อยู่ในสถานะแรก ข้อมูลจะเป็นข้อมูลในเชิงร้อยเรียงนะครับต่อเนื่องกัน คนในสถานะที่หนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องพึ่งใคร บุคคลในสถานะที่สองเนี่ยต้องพึ่งบุคคลในสถานะที่หนึ่งในเรื่องกติกาในเรื่องเกณฑ์แห่งการสังเคราะห์เอาหลักการออกมาจากหลักฐาน ในขณะที่บุคคลที่อยู่ในสถานะที่3เนี่ยนะครับเราเรียกว่ามุจตะฮิดฟัตวา หมายถึงบุคคลที่ต้องสังกัดอยู่ในมัซฮับของบุคคลที่ เป็นบุคคลในสถานะที่หนึ่งนั่นแหละครับ แต่แล้วถ้าหากว่าบุคคลในสถานะที่หนึ่ง เกิดมีทัศนะมากกว่าหนึ่งทัศนะ เช่น สมมุตินะครับเป็นอาทิว่าท่านอิหมัมชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุอิหมัมชาฟีอีได้มีทัศนะเอาไว้ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยนะครับเกินกว่าหนึ่งทัศนะ บุคคลที่อยู่ใน สถานะที่สามเนี่ย มีความรู้ความสามารถในการที่จะเลือกชั่งน้ำหนักว่า จะเอาทัศนะใดของอิหม่ามมุจตะฮิดท่านนี้มายึดถือปฏิบัติเนื่องมาจากมันมีน้ำหนักแข็งแรงกว่าทัศนะที่เหลือของ ท่านอิหม่ามมุจตะฮิดท่านนี้ ขอสรุปนะครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจตรงนี้ว่าทั้ง3สถานะเนี่ยนะครับเป็นคุณสมบัติชั้นสูงด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น วิทยากรเนี่ยนะครับ ผู้ให้ความรู้กับท่านผู้ชมในขณะนี้เองไม่ได้อยู่ในทั้ง3สถานะที่ได้นำเสนอข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบอยู่ในขณะนี้ ตัวอย่างนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างนักปราชญ์ที่อยู่ในสถานะที่3หรือเรียกว่ามุจตะฮิดอัลฟัตวาเนี่ยนะครับ ซึ่งสังกัดมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีเชกเช่นเดียวกัน แต่แล้วท่านมีความรู้ความสามารถในการที่จะชั่งน้ำหนักในกรณีที่ อิหม่ามชาฟีอีมี การให้ความเห็นในเรื่องหนึ่งเรื่องใดไว้เกินกว่าหนึ่งทัศนะ นักปราชญ์นะครับที่อยู่ในสถานะนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับมีตำรับตำราทางวิชาการมากมายหลายเล่มด้วยกันนั่นก็คือท่านอิหม่ามนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านอิหม่ามนะวะวีเนี่ยนะครับ ถือว่าท่านเป็นมุจตะฮิดฟัตวา ท่านมี ความรู้ความเข้าใจในมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีเป็นอย่างดีนะครับอย่างลึกซึ้ง เมื่อท่านพบว่าประเด็นปัญหาใดที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีมีทัศนะที่หลากหลายเอาไว้ ท่านก็จะทำการชั่งน้ำหนักด้วยความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็เลือกเอาทัศนะ ที่แข็งแกร่งที่สุดแข็งแรงที่สุดมายึดถือปฏิบัติแล้วก็นำส่งต่อกับลูกศิษย์ลูกหาที่สังกัดอยู่ในมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีทั้งหมด แล้วก็มาถึงสถานะสุดท้ายนะครับ สำหรับบุคคลในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือสถานะของคนมุกอลลิด คือผู้ยึดถือตามคำปราชญ์ ถ้าท่านผู้ชมอยู่กับรายการทีวีตั๊กวามาตั้งแต่เริ่มออกอากาศอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านผู้ชมจะสามารถต่อยอดข้อมูลได้โดยฉับพลันทันด่วนนะครับโดยทันทีทันควันว่าคนหมู่กอลลิดเนี่ยก็คือบุคคลที่จะต้องอาศัย อาศัยนักปราชญ์ในระดับที่1ที่2แล้วก็ที่3ในการที่จะปฏิบัติหลักศาสนกิจของศาสนานั่นเอง คำว่ามุกัลลิดหมายถึงผู้ที่ยึดถือตามปราชญ์ที่เป็นมุจตะฮิดและลูกศิษย์ลูกหาของนักปราชญ์ที่เป็นมุจตะฮิดคือปราชญ์ที่มีความสามารถชั้นสูงสูงที่สุดหรือในสถานะที่หนึ่ง แปลได้ความว่าผู้ที่กำลัง เจรจาข้อมูล ส่งต่อข้อมูลให้กับท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้รวมถึงท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับเราอยู่ในสถานะที่4ของการเป็นบ่าวของพระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือเราจะทำการกราบไหว้อัลลอฮ์ ทำการบูชาพระองค์ท่านนะครับทำการปฏิบัติศาสนกิจอันใดก็ตาม เราจะต้องอาศัยบุคคลทั้ง3สถานะแรกมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับถือว่าผิดกติกาถือว่าผิดกระบวนการในการที่จะเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า เพียงแต่ว่านะครับในประเด็น สถานะของบุคคล ที่จะทำการ ประกอบศาสนกิจในข้อที่4เนี่ยนะครับหรือที่เรียกในทางวิชาการว่าอัลมุกัลลิดผู้ที่ยึดถือตามคำปราชญ์เนี่ยหรือต้องสังกัดมัซฮับเนี่ยนะครับโดยหลักวิชาการเนี่ยอาจจะแบ่งนะครับ บุคคลสถานะนี้ออกเป็น สองหมู่คณะด้วยกันขออนุญาตใช้ศัพท์อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือ ปัจเจกชนคนธรรมดา นะครับหมู่หนึ่ง และผู้ที่เป็นผู้เรียนรู้นะครับอีกหมู่หนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดก็ตามที่อยู่ในกระบวนการการเรียนรู้การศึกษานะครับด้านศาสนามา จนกระทั่งมีความรู้ความเข้าใจในมัซฮับที่ตัวเองสังกัดนะครับอย่าง ด้วยปริมาณที่อยู่ใน ขั้นกลางเนี่ยนะครับในขั้นที่อยู่ใน ระดับที่จะสามารถชี้แจง สั่งสอนและส่งต่อข้อมูลได้ ท่านก็จะถูกจัดอยู่ในหมวดของมุกัลลิดนะครับคือบุคคลในสถานะที่4แต่อยู่ในหมู่ของบุคคลที่เรียกว่าเป็นผู้รู้ผู้เรียน ในขณะที่อีกหมู่เหล่าหนึ่งนั้นก็คือบุคคลที่เป็นปัจเจกชนคนธรรมดา คือไม่ได้ทำการศึกษา ข้อมูลหรือเนื้อหาทางวิชาการในมุมลึกเสียจนกระทั่งนะครับมีความรู้ความสามารถที่จะ ขยายความ อธิบายความหรือสั่งสอนต่อได้เนี่ยนะครับก็จำเป็นเลยที่ท่านผู้ชมจะต้องมีความระมัดระวังในการที่จะเลือกปฏิบัติศาสนกิจหนึ่งใดก็ตามนะครับก่อนที่ตัวเองจะมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องนั้นๆจน สุกงอมจนถ่องแท้เสียก่อน และจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับควบรวมเข้าไปเลยว่า ในสถานะของบุคคลสถานะที่4เนี่ยนะครับ คือสถานะปกติ ถ้าหากว่าทุกท่านนะครับได้รับรู้แล้วก็เข้าใจในข้อมูลของรายการครั้งที่แล้วว่า เมื่อประตูแห่งการเป็นนักมุจตะฮิดมุตลักถูกปิดลง ถูกปิดตายลงแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นอันว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสถานะที่2ที่3ที่4สถานะที่2กับสถานะที่3เนี่ยนะครับ ยังมีความเป็นไปได้แต่ก็หาพบยากแล้วในยุคสมัยของเราปัจจุบัน ก็จะเหลือสถานะที่4เนี่ยแหละครับเป็นสถานะปกติวิสัยซึ่งไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเองนะครับล้วนแต่ก็อยู่ในสถานะนี้ด้วยกันทั้งสิ้นเพียงแต่สถานะนี้นะครับยังอาจถูกแบ่งออกเป็น2หมวดก็คือร่ำเรียน กับนะครับรอรับข้อมูลจากผู้ที่เรียนซึ่งก็จะต้องพึ่งพากันและกันอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ในฝ่ายของผู้ที่ร่ำเรียนนะครับขออนุญาตชี้แจง เพิ่มเติมนะครับเพื่อเติมเต็มความบริบูรณ์ของข้อมูลตรงนี้เลยครับว่า ในส่วนของผู้ที่ร่ำเรียน หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นโต๊ะครูเนี่ยนะครับซึ่ง ก็จะต้องเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากัน นะครับว่าโต๊ะครูนี่ก็จะต้อง มีคนมารับฟังข้อมูลในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมที่รักหากไม่ได้เป็นโต๊ะครูไม่ได้อยู่ในหมวดที่เป็นผู้รู้ผู้เรียนเองเนี่ยนะครับก็จะต้องมาหาโต๊ะครูมารับฟังข้อมูลเราต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับตลอดไปจวบจนกระทั่งถึงวันอวสานโลก ในฝ่ายของโต๊ะครูแล้วเนี่ยนะครับนักวิชาการเขายังแบ่งออกเป็นอีก3ระดับขั้นด้วยกัน ขั้นที่1เนี่ยนะครับเราเรียกว่าขั้นมุบตะดิ แปลว่าชั้นต้น ผู้รู้ชั้นต้น นักวิชาการนะครับท่านอิหม่ามอิบราฮิมไบจูรี ซึ่งเป็นนักปราชญ์ที่มีความรู้ความสามารถในหลากหลายสาขาวิชาด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาฟิกฮ์นะครับวิชานิติศาสตร์อิสลาม ท่านได้ระบุว่า โต๊ะครูในระดับที่1เนี่ยนะครับหรือผู้เรียนผู้รู้ในระดับที่1คือมุบตะดิเนี่ยคือระดับชั้นต้น หมายถึงบุคคลที่ยังไม่มีความสามารถจะจินตภาพ ถึงประเด็นปัญหาทางกฎหมายศาสนาได้โดยละเอียด มันลัมยักดิรอะลาตัสวีริลมัสอะละ หรือในอีกบางคำนิยามนะครับระบุว่ามันอะคอซาฟีซิกอริลอิลมีคือบุคคลที่กำลังเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้ในเชิงลึก นะครับสองคำนิยามไม่ได้แตกต่างกันในทางสาระนะครับก็คือว่ายังไม่มีความเข้าใจยังไม่อาจมโนภาพหรือจินตภาพประเด็น กรณีหรือคดีทางกฎหมายศาสนาได้ ในขณะที่ ระดับที่2หรือขั้นที่2เนี่ยนะครับ เราเรียกกันว่ามุตวัสซิตหรือโต๊ะครูในขั้นกลาง หลังจากขั้นต้นนะครับก็จะมาสู่ขั้นกลาง ท่านอิหม่ามบัยจูรีนะครับได้ ให้ข้อมูลเอาไว้ในตำราของท่านว่าคือมันยักดิรูอาลาตัสวีริลมัสอะละวะลัมยักดิร อาลาอิกามะติดดะลีลิอะลัยฮา คือบุคคลที่มีความสามารถจะจินตภาพ มีความสามารถจะมโนภาพมีความสามารถจะตระหนักใน คดีความของศาสนา ในกรณีทางกฎหมายของวิชาการฟิกกอฮ์เนี่ยนะครับ แต่แล้วยังไม่มีความสามารถที่จะยกหลักฐานของศาสนามากำกับ มาชี้แจงความเข้าใจมาชี้แจงกระบวนทัศน์ของตนเองได้ และท้ายที่สุดนะครับลำดับท้ายที่สุดในฝ่ายของผู้รู้ผู้เรียนนะครับนั่นก็คือโต๊ะครูในระดับมุนตะฮี นั่นก็แปลว่าขั้นสูงสุดคือบุคคลที่มีความสามารถจะมโนภาพหรือจินตภาพถึงประเด็นปัญหาทางกฎหมายศาสนาพร้อมกันนั้นก็มีศักยภาพ ในการที่จะหยิบยก หลักฐานจากศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็ดี ไม่ว่าจะเป็น อัสซุนนะห์ พระจริยวัตรของพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอัลอิจมะมติอันเป็นเอกฉันท์ของเหล่าบรรดานักมุจตะฮิดก็ดีและไม่ว่าจะเป็นกิยาสนะครับหรือการเปรียบเทียบข้อชี้ขาดข้อตัดสินก็ดี โต๊ะครูในขั้นสูงสุดเนี่ยนะครับมีความสามารถที่จะ หยิบยกเอาหลักฐานมาประกอบ ความรู้ความเข้าใจ การจินตภาพการมโนภาพและการตระหนักได้ในกรณีหรือในประเด็นหรือในคดีทางกฎหมายศาสนา ขอสรุปนะครับให้ท่านผู้ชมที่รัก ทุกท่านได้เข้าใจตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าณปัจจุบันขณะนี้นะครับไม่มีอีกแล้วบุคคลที่อยู่ในสถานะที่หนึ่งคือเป็นมุจตะฮิดมุตลัก บุคคลนะครับในเรื่องการประกอบศาสนกิจต่อพระเป็นเจ้าก็จะคงเหลืออยู่บนโลกใบนี้นะครับแค่เพียงบุคคลในสถานะที่2ที่3และที่4ในขณะเดียวกันนั้นบุคคลในสถานะที่2กับ3หายากมากๆแล้วนะครับเนื่องมาจากจะต้องเป็นบุคคลที่พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานความโปรดปรานให้มากอีกเช่นเดียวกันจึงจะเป็นได้และบุคคลในสถานะสุดท้ายนั้นคือบุคคลส่วนมากบนโลกดุนยาใบนี้สำหรับรายการ ทีวีตั๊กวาช่วงวิถีสลัฟนะครับวันนี้คงต้องขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการครั้งต่อไป วัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตตุกลานวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์